ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ของเจ๊ฟองเบียร์ งวดประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์วันนี้ วิ่งรูด หนึ่ง เจาะ หนึ่งแปด หนึ่งหก และ หนึ่งสาม เม็ดเดียว หนึ่งสี่ ชุดสามตัว หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า ห้า และ ห้า สอง หนึ่ง ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ